สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีและสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาไก่นะพี่น้องเนาะ อ่า
พบพ่อกันตอนค่ำๆพี่น้องเลย
มื้อนี้ อ่าน้องแม็กเนาะ เพิ่นทงเพิ่นขาดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแสนมาหาไก่ ทงเพิ่นขาด ทงเขาโรงเรียนแหละเนาะพาไปโรงเรียนนะพี่น้องใส่ปึ้มใส่ซอหั่นแหละใส่มิกนั่นแหละ แต่ถามว่าอยู่หาดมีบ่เพิ่นอยากซื้อว่าซั่นพี่น้องอะ เพิ่นอยากซื้อก็เลยสิขายให้เพิ่นเนาะอ่าปกติขายอยู่สองร้อยเนาะสิขายให้เพิ่นพันสองพี่น้องนะ
สองร้อย
ฮะ
ไปสิ
สิขายให้เพิ่นพันสองพี่น้อง ดาวเฮืองว่าโอ้ยให้น้องแม็กซื้อนะเอาแพงๆโลดซะ
<laughs> พอไก่ที่ว่า
เอ้ยพี่น้องก็บ่มีคลิปหยังลงเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเนาะตอนนี้ตีนี้เนาะ อ่าก็สิ บ่ฮู้เนาะเพิ่นสิมาหยังแหน่เนาะเพิ่นมีเวียกแหน่เนาะ ขึ้นมา ปากซ่องแล้วก็มาแวะ ผู้พี่น้องเพิ่นอยู่พุ่นเลยเด้
เดี๋ยวก็มีข่าวดีบ่สิมาบอกเฮาเนาะ
อืม จักเพิ่นเป็นหยังเนาะกับอัน เพิ่นบ่ทันได้ตอนตอนโทรเมื่อน่ะเพิ่นยังอั่นพากันเต้นกันหย่องอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เต้นกันยอง
อยู่กับชาวเขาชาวจอยเนาะอยู่เรือนอาเมียวพี่น้อง
เต้นกันยอง
จักเพิ่นกินสลองหยังแหละ พู้นแหละพี่น้องพู้นนั่งอยู่พู้นแหละ
นั่นก็ปลาเขาคิดว่าผู้ซื้อเขาได้ยังบ่
แม่นบ่
อ่า
นอนแล้วไหมคันอยากนอนกะ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
เอาบอกได้ล่ะ
โอ้ย
ถอดถอดแว่นนะ
บัด ออกแต่วงนั่นเนาะง่วงบาดนี้
เขาเจ้าเห็นยังกินเหรอกินเหลี้ยงยัง
อันผูกแขน ผูกแขนต่อสตาร์เงิน
อืม
เจ้าได้เฮ้ยบ่อยากต่อบ่
แล้วก็
ต่อได้บ่
ต่อได้แล้วเนาะเพิ่นสืบสตาร์ต่อสตาร์เงินก็ มีผลไม้เก้าอย่างแล้วก็มีดอกไม้เจ็ดสีของเพิ่นของเพิ่นไปเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นจะมาต่อ
อืม
คัน คันนั้นเฮ็ดแล้วก็สิ ดีขึ้นว่าซั่นก็เลยเฮ็ด ผูกแขนนำ
อ้อมลูก
เอ้ามาแต่ไสน้อบาดนี้ หลานสาวข้อย เพิ่นบ่อยากให้มาได้ซะจ่อยมื้ออื่นจะไปเพิ่นว่าอย่าไปมื้ออื่นจะไป
มาแล้วพี่น้อง
เออ
มาแตะลินไท
นั่งลงไหมลูก
สบายดีลูกเว้ย
มาลูกมา
นั่งลงลูก
โอ้มาแต่ทางใดนี่น่ะ
สบายดีลูก นี่
อย่ามาลูกมา
สบายดีลูก
สบายดีปะลุง
อืม อ้วนนี่วะสบายดีหรือบ่วะ
สบายดีป่าลุง
เอ
โอ้ยว่ายงามใช่ปะ
อ สุดยอดได้นี่
คือมานางสาลูก
ยักเข้ามาอีกลูก
ตีมานางสาเนาะ
มาใช้มีเมื่อกี้
หาก็มาหอด
จะมาใช้ลูก ฮะ
มาแต่ลี
มาตะเล่น
วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เป็นหยุด
วันจันทร์ มัน
จันทร์
วันจันทร์แม่
มาแล้วน่ะติ
วันนี้วันจันทร์อืม
แม่
ห่วยลงมือลงวันเลยเด้อพี่น้อง
มื้ออื่นนี่ไปโรงเรียนมื้ออื่นมื้อแรก
ฮะ แม่มันวันคาน
อืม ลงมือเนาะสนะ
มื้ออื่นได้สิ
หน้าลงมือเพิ่นบอกนี่
มันได้หลานธง เลือกเอารถเอาละพันซองขายให้
เลือกได้ได้มีสีเดียวกัน
สองสี
สองสีตัวใด
บางทีอันแต่มันบ่แม่นดาวคอสมัน
เออ
ลาคอสแหละนะ
ฮะ
ตัวนั้นบ่แม่น
บ่แม่นสีดำบ่แม่น
เออเอาลายคอร์ดเนาะ
เป็นมักสีดำ
สีดำกับลาคอสแหละนะบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นจักภาษาหยังอ่านบ่ได้
ไม่เป็นสีโกมอะไรนะ
เออ เอารถ
เนี่ยก็ต้นนี้แหละไข่ก็หมดไข่นี่ ต้นก็น้อย
สำคัญสองอันนี่
อืมมันเป็นดุเนาะตัวนี้
อืม สำคัญ
มันเป็นดุตัวนั้น
ดูฮะเบิดเบิดมื้อกวนดูด้วย
เอามาเบิ่งดู
สองอันนี่แหละอันเลือก
อืม เดี๋ยวเพิ่นมักสีดำเพิ่น
บ่สีน้ำตาล
อืมเพิ่นมักสีน้ำตาล
อืมเอาสีน้ำตาล
เอออันเดียวกันสองอันนี่
อันนี้บ่แต่ว่ามันสิแตกต่างอันมัน
ต่างหยัง
หมองอันมันนี่อันหนึ่งบ่มีอันหนึ่งมี
เออ
ละเอาตัวนี้บ่
ฮะ
ตัวบ่มีบ่วง
อืม
ละมักตัวนี้
เออ
บ่มีบ่วง
เอาแล้วก็เอา
อีหยังอันนี้
ฮะ
กระดาษเนี่ย
กระดาษอันมันเข้าอันมันใส่ ซื่อๆ
อืมมีแต่หาวกับหาวบัด
สลัดกำลังได้ที่นะเต็มยังยัง
กำลังได้ที่
เอาเฮ้ย
แต่กระดาษกับอันนั้นนะ
ขาย ขายละขายแล้วยังเขาโรงเรียนพวก
แอมสแอล
ตัว แอล ร้านใหญ่ อืม
กระดาษ
อันน่ะ
งามเลยนี่ก็ซื้อเลย
ไปยับเข้าไปอีกลูกมีลูกบ่เห็นเจ้ายับเข้าไปอีก
ไม่ไป
ก็ผูกบ่
อืม
มันหมดไปแล้วต้นต้นมันมีบวกนะว่าบวก
อืม
ขอบใจเอื้อยแม่ล่ะเอื้อยให้ฟรีนะอีช่างให้ฟรีนะ
คือการเล่น
ขอบใจเด้อเอื้อยขอให้เอื้อยอันนั้น ค้าขายกะขอให้มีลูกค้าหลั่งมาเทมาเนาะการเงินการงานกะขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อืม
ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและการค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเอื้อยเด้อ
อืม
สาธุโอ้ตัวนี้มันหลอกเลย อืม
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 มันถูอันนั้น
เอออย่ามันทูเนี่ยทูอัน
มันถูอันมันเลาะ
เอาตัวนั้น เอาบ่วงไปใช่ ขายธงวางยามเขาโรงเรียน
นะสบายเลยได้แหละ
ยายอ้วนก็สิเอาไปพายบ่ พายคู่กับอันบ่แม็กบ่ น่ะ เมื่อยอองแล้วบ่เจ้านะ นี่พายคู่กับบ่แม็กเออโอ้
ขายถุงรองบ่แบ่ง
อืม
คือแล้วเฮ้ย
<laughs>
คือแล้วคือแล้ว
คือคนต้องถ่ายเนาะ
เอาบ่
อืม
เอาอยู่บ่
เอา
เอา
อ้าว
เพิ่นหายกับเฮาเมื่อกี้นี่นะ เฮาเลยโอ้ยสิไปหาผู้บ่าวก็เพิ่นเราตีเฮา
อืม
แล้วเฮาว่าอ้าวเจ้าคือเข่าข้างพ่อเจ้าคือบ่เข่าข้างอ้าวเจ้าบ่ได้ซื้อรถให้เฮาพ่อเราซื้อรถให้เฮา
อืม
แต่หัวแต่หัว
อืม
อันนั้น
ซื้อรถยังให้เพิ่น
เอาซื้อรถจกใหญ่เด้เมื่อคืนนี่นะเด้เพิ่นมาเพิ่นไปเที่ยวเด้วานนี่นะไปเที่ยวอยู่ไสวานนี่
อืม อืม
เซโน
ไปเที่ยวอยู่เซโนเมื่อวานนี่นะ
อืม
แต่พ่อน่ะไปหาผู้สาวได้พอพ่อซื้อรถให้แล้ว
อืมเพิ่นให้พ่อไปหาผู้สาวได้
จะเป็น
บ่บ่ได้ว่าไปหาผู้สาว
แม่บ่ได้ซื้อรถ
เพิ่นบ่ได้บ่ได้เว้าเราบ่ได้เว้า
เพิ่นว่าอะไรก็
เราเราบ่ได้ว่าหยังนะเราบ่ได้ว่าให้ไปหาผู้สาวนะ
ก็สิไปหาผู้สาวหรือว่าบ่
เราสิให้ข้อย
พูนเอาแล้ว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 สับแคนน่ะ
แล้วแต่ตอนเช้า
แล้ว แล้วแต่เช้าเลย
อืม
แต่ว่า มันมีอันเสื้อหัวขาดเนาะเสื้อคอขาด แล้วจ่อยบ่นี้เอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่าไปมื้ออื่นจังไป
อืม อ๋อ
คนหลายอยู่
ดีฮะ
ไม่แบ่งเว้ย
เออมีแต่เอื้อยแต่น้องผูกสองสองหม่องมื้อนี้นะ
เออ ไผ
เฮือนจานขีดได้เฮือนแม่ลาย
เออ
เฮือนตอนนั้นนั้น อลังการกว่าแล้วเนาะคนก็
เออ
เจ้าได้บ่ต่อบ่เฮ้ย
หลาย
ต่ออยู่อยากต่ออยู่เจ้าหั้นบ่ต่อให้ข้อยจักเทื่อ
โถบ่ต่อ นี่เจ้าอยากต่อก็ต่อสิบ่ต่อ
อ้าวเจ้าคือบ่ต่อให้ข้อย
อ้าวเจ้าก็บ่ต่อเลย
อันแต่ว่า
บ่แหล้วต่ออยู่นี่แหล้วเนาะ
อ้าวต่ออยู่นี่สิมีซะบ่
อือ
บ่แม่เจ้าเขาบ่เคยได้ยินเนาะ
จักแหล้ว อันอีนางว่าเฮาว่าสิไปเบิ่งเพิ่นว่ามื้อนี้ลาว่า คันเบิ่งบ่ว่างมื้อนี้นะบ่มีลาว่ามีแต่คัน
อืม
มีแต่คันมาต่อสตางค์เงิน
อยู่ไส
เงินไม่ขอด
อืม
คิวยาวคนหลาย
มีคอร์ดไส
ไม่ขอ
อาจารย์หั้นเด้
เมียเขียวนะ
อืม
เออ
เจ้าไปเบิ่งอยู่ไสแม่ต้องว่าเซานางสิแต่งงานอิหยังนะ
บ่ขมวน
เออไผเฮ้ย
มันสิสว่าง
เออ
น้องบอกยังกี่โปรออกได้นะ
ลูกแม่อะไรชื่ออิหยัง เอาไปเขายิง
แต่ว่าอัน อีนางว่าอีแม่ ปู่ว่าเดือนสี่คือบ่อันคือบ่เว้าจักเทื่อเพิ่นว่า อันคือบ่ โอ้ยเดือนสี่บ่ได้แต่งเด้อ
อืม
อันหมอเลาเว้าว่าเลาบ่ให้แต่งเดือนสี่
อืม
ถ้าเลาให้แต่งแต่เดือนสิบสอง แล้วก็เดือนหก
อืม
เดือนแปดก็แต่งได้
เฮาได้บ่ไปเบิ่งบ่เฮ้ย
แม่มือ
คันแต่ง
จักรู้ก็
คันแต่งเดือนสี่เดือน
บ่มีเวลาไปเบิ่ง
อันนั้นนั้น แบบว่ามันอีนางน่ะมันมันสิฮ้อนแล้ว
อืม
นี่จักว่าร้อนเราร้อนซุมื้อเด้อเรานะ
ฮ้อนซุมื้อบ่
เออ
อืม
ร้อนเงินนะ
เจ้ายังสิบ่ฮอด
โอ้ย
หมดแนวหนึ่งยังได้แนวหนึ่ง
อย่าว่าลาย
เออ
แม่นะขายของ
เออ
ขายของนั้นได้มื้อละสิบพันกีบมื้อนี้ก็ลูกคอเลยซะนางนะบัตรเติมเงิน
เออ
ประมาณ
อ้าวอีนางบ่มีบัตรเติมเงินเลยบ่บ่มีเงินเหลือเลยบ่เงินขายข้าวเด้อซะ
จักไปไสเบิด
ไม่ใช่เบอร์มีมีแต่เสียแม็กนี่แหละเงินหลาย
มันขายข้าวมันได้เท่าไหร่อีนางน่ะ
ได้หาพัน
ห้าพันอีนาง
ค่าคุยเทิงอันนั้นน่ะหักค่าคุยให้
เหลือห้าพันบ่
สองคนผัวเมียได้หาพัน
อ๋อ
น้องน้องกับอ้ายได้พันปลายเขาบ่มีค่าคุยเลยแต่ค่าแรงได้พันเก้านั่นล่ะได้ประหยัดแท้ๆนี่ได้
ประหยัดเลยอยู่
เอามาแบ่งอ้ายนำอ้ายกกนำ
อ้ายแล้วมันแบกน้อง
กูซะสิมีผู้กีบ
บ่มีว่ามีแต่เอื้อยมีบ่
อืมมันสิ
คือได้จะมีปกติอยู่บ่อ้ายได้ประหยัดอยู่อ้ายนะ
โอ้ยไปเมื่อวานนี่ไปฮอดเซโนให้เงินให้เงินแสนเดียว
เอ้ยเงินแสนเดียว
ก็แสนเดียว
เงินในถุงเพิ่นก็มี
เงินในถุงก็ไผอยากใช้เนาะ
หมดมาหมด
แสนกีบเนาะ
เพิ่นสิได้ใช้อิหยังไปนำหมู่เพิ่น
อ๋อจะเล่นเกมมานะแบ่ง
ไปซื้อรถให้ลูกหมดแสนกีบ <laughs> เนาะแบงว่าไปซื้อก็ยังซื้อมาให้เนาะแบงเนาะ
ว้าวบ่ได้ว้าวซื่อ
เว้าเว้าแล้วซื่อ
พอแบ่งเมื่อวานนี่นะพอไปใช้เพิ่นน่ะว่าพ่อน่ะมาว่าน่ะเว้าไปสิซื้อหั้นนะตะกี้นั้นนางเมืองได้สิซื้อรถแล้วมันไปเซโนซื้อรถอันหั่นแหละซื้อรถใหญ่หั่นแหละรีโวหั่นแหละ
รีโว ซื้อรีโว
อืม
แล้วบัดนี้น่ะมื้อก่อนเฮารอแบ่งเอ้ยพ่อจะสิขายรถแล้วได้บ่ได้บ่ได้ให้ขายอ้าวพ่อจะซื้อรีโวได้เออขายรถ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นน่ะพ่อเพิ่นสิไปเซโนเมื่อวานนี้แล้วเพิ่นโทรเออเอารถมาฝากเด้อหั่นน่ะสิหมายถึงรีโวเดี๋ยวเพิ่นว่าเจ้าน่ะไปเอารถมันจึงว่าว่าเออซื้อรถมาฝากเด้อนี่พอบัดไป
อืม
อืม
ซื้อรถจกอันนี้ให้น้ำใหม่
เอากับแม่
แม่มาเลย
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะน้องแม็กมาเอากระเป๋านำพี่น้องอะกระเป๋าเพิ่นขาดว่าซั่น
ครับมันขาดเก่าเปลี่ยน
หลายปีแหละตั้งแต่
ใหม่
อืม
อยู่
แต่โอ๊ยอ้ายอันนี้ก็อ้ายอ้ายใหญ่แล้วซื้อให้นะ
อ่า
บ่
ซื้อ
อืม
โอ้ทนหน่อยนี่กันเนาะ
ซื้ออยู่ร้านอาจารย์แปงอันเด้
เออ
อืมเท่าไรซื้อตะกี้นะนี่
จักเราซื้อให้เท่าใดบ่จัก
สองร้อยสองร้อย
ตอนนั้นอยู่มสามมมสองบ่
อืม
คล้ายๆแบบนี้เนาะคล้ายๆแบบนี้เนาะ
ก็ซื้อ
อันนี้ช่วงช่วงใส่ประตูแหละ
เอาล่ะพี่น้องสบายดีเด้อสุขุสุคนสมองสุบอน
ไปแบ่งเอามาพาย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง